บ้านเราสตอรี่รอบนี้นะคะ ทริปนี้ก็พากลับบ้านนั่นเองนะคะ ไม่ได้ไปไหนหรอกเนาะ ที่เขามีงานนะ แม่ก็บอกว่ากลับมาให้ทันงานบุญเดือน3 นะแต่ความตั้งใจของเราก็คือจะกลับมาทาสีห้องนั่นเองนะคะ
ไหนอะได้อะไรมา
มาถึงพ่อบ้านเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ แม่ไปเก็บถั่วที่บ้านป้ารออยู่นะคะ เนาะ แม่ไปเก็บถั่วรอนะคะ แม่บอกมาเข็นเอาถั่วนะ มารับแม่ด้วยนะคะ ก็ไปเข็นถั่วมาเป็นถั่วแร่ญี่ปุ่นค่ะ
This one ว้า ไปหาให้พี่สาวเลยไง เออโห ไอ้โค่นต้นเข้ามาเหรอ
มันกินต้องเอาใบล่างยอดมันกินไม่ได้เลย ต้องเลือกใบล่างอ่ะ
เด็กกลับมาหลานชายก็รู้ว่าลุงมานะคะ น้องกอไผ่ของเรานั่นเองรังหนอนบ้านหินนะคะ ถ้าใครติดตามเนาะก็จะรู้ว่าหลานชายนะคะ ที่บ้านก็จะมีอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ จอมป่วนของที่บ้านนะ แสนงอนก็อยู่นี่นะคะ ขี้ดื้อก็อยู่นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็รังหนอนบ้านหินของเราเนาะนะคะ มาถึงก็อ้อนลุงนะคะ พอดีแม่จะทำขนมได้แป้งขนมมาจากบ้านป้ารอนั่นเองนะคะ แม่ก็เลยมาตัดใบตองนะคะ หลานชายเห็นเท่านั้นแหละก็บอกว่าอยากได้มาการกล้วย ก็นี่เลยมางมมางาลากันอยู่2คนลุงหลานนะคะ เขาจะมีความแบบว่าดีใจมาก็จะเหมือนมีเพื่อนเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายลุงหลานก็ทำไม่ได้ค่ะ แม่ก็ต้องมาช่วยนะคะ ถึงมือย่าอยู่ดีนะคะ ย่าทานะคะ ย่าทาของน้องกอไผ่นั่นเองนะคะ ก็ลงมาช่วยนะคะ เพราะว่าสะพายตอนแรกอะไม่มี เขาก็บอกเขาอยากได้สายสะพายลุงทำให้แล้วมันคอยหลุดคอยร่วงออกจากบ่านั่นเองนะ ย่าก็เลยต้องมาทำให้นะคะ ก็วิ่งแบบนี้เลย ฮิฮิกอบกอบฮิฮิกอบกอบไปนะคะ เขามีความสุขสนุกค่ะ เวลาที่ลุงเขากลับบ้านมาเขาเหมือนมีเพื่อนเล่นนั่นเอง เพราะว่าในบ้านของเราก็จะมีเขาอยู่คนเดียวนั่นเองนะทุกคน ในบ้านก็มีเด็กอยู่คนเดียวก็คือเขานี่แหละมาโดดๆคนเดียวเลย เพราะฉะนั้นเวลาลุงกลับบ้านมาหรือพ่อเขากลับบ้านมาเขาก็จะดีใจเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเวลาที่ทุกเรากลับมาเขาก็จะอยู่กับย่าๆนะคะ ก็อยู่แต่กับปู่ปู่ย่าๆอยู่กับคนแก่นะเนาะ ก็อยู่กับเกมอยู่กับอะไรแบบนี้นะคะ ก็เวลาจะไปเล่นก็ต้องไปอีกบ้านหลังนึงข้างหลังเขาไปนู่นนะคะ บ้านผู้ใหญ่นั่นเองเนาะ ไปเล่นกับน้องเพลงนะคะ นี่เลยก็ฮิฮิกับวิ่งไป คือคิดว่าถ้าลุงอยู่บ้านนะ หลานฉันจะต้องหุ่นดีแน่นอนนะ <laughs> หลานก็ บ้ายอด้วย ลุงก็ขยันยอนะคะ ขยันเชียร์ หลานก็ขยันวิ่งนั่นเองนะคะ นี่สะบัดหางโชว์กันไปเลยนะคะ
โอ้ยมาตอนนี้มันคึกว่า โอ้โห เจ้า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 โอ้ยดูหางดงเลย
สุดท้ายแล้วบอกเบื่อแล้วนะคะ ก็มาเล่นเตะบอลกันต่อนะคะ เนี่ยเขาจะมีเพื่อนเล่นแบบนี้ค่ะ เวลาที่ลุงเขากลับบ้านเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความสุขแฮปปี้นะคะ ปล่อยให้ลุงหลานเขาเล่นไปค่ะ พอดีก็ถั่วที่พ่อบ้านได้มาที่แม่ไปเด็ดมานั่นแหละนะคะ เบนกับแม่ก็เลยมาช่วยกันกรอกใส่ถุง ไม่ได้ช่วยแม่หรอก แม่คนเดียวนั่นแหละกรอก เบนก็ไปป่วนๆไปเก็บๆไปนั่งเมานั่งมอยไปตามประสาของเบนนะคะ แม่บอกว่าต้องเก็บใส่ตู้เย็นไว้จะได้แบบว่าคงความสดไว้นานๆนะคะ ฝักใหญ่มากเลย อันนี้ส่วนของป้านะคะ ส่วนของลูกชายป้าเขาทำนั่นเองนะ ป้าเกี่ยวไว้ให้แล้วก็โทรให้แม่ไปเด็ดนะคะ
เขาชอบกิน
นี่เลยเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ถั่วแระญี่ปุ่น
ให้เขากินเนาะ
หลังจากที่หลานชายเขาไล่หลานชายไปอาบน้ำวันนี้จะพาหลานชายไปเที่ยวงานวัดนั่นเองนะคะ เขามีงานวัดหนองขุนชาติ พ่อบ้านก็เลยมาล้างตู้เย็นให้พอดีแม่ได้ตู้เย็นหลังใหม่มา
จานแสนไหม
หลังเก่าจริงๆก็ว่าจะไม่เสียบหรอก แต่ทีนี้แม่มีถั่วเยอะ เขาก็เลยมาล้างเตรียมที่จะฟิตถั่วให้แม่นั่นเอง อันนี้มีตำนานนะ ตู้เย็นในตำนานนะคะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนั่นเอง
โอ้โหไหนว่าจามให้หนูไง
คิดถึงอานะคะ เสร็จแล้วเราก็มางานวัดกันเลย เพราะอะไรตอนแรกยังจะไม่มาหรอก แต่หลานชายเคี่ยวเข็ญเหลือเกินนะคะ เพราะว่าคืนที่ไปถึงคืนแรกอะเบนว่าจะไม่มา แต่หลานชายอยากมาเล่นบ้านลมก็ตามใจเขานะคะ นี่เลย เอาเขามาปล่อยไว้บ้านลม คิดอยู่ในใจว่าอุตตะ หลานฉันน้ำหนักขนาดเท่าฉันเลยนะ 50 อัพนะ แต่เขายังสามารถเล่นบ้านลมได้ โอ้ยฉันละหวั่นนะคะ พอปล่อยหลานไว้บ้านลม ลุงก็มาหาเรื่องเล่นเหมือนกันค่ะ มาตักมัทฉานั่นเอง เขาบอกเดี๋ยวจะเอาตู้เย็นไปฝากแม่อีกหลังหนึ่งนะคะ คือบ้านแม่ตู้เย็นก็มีแล้วล่ะ ได้หลังใหม่มาจากบ้านลุง บ้านน้าเหี่ยวนั่นเองนะคะเนาะ บ้านน้านะ ได้หลังใหม่สีฟ้ามาแล้วนะคะ หลังสีแดงก็เลยเอามาใช้ชั่วคราวนะคะ จะเก็บไว้นะเป็นที่ระลึกให้กับเนาะ เขาว่าเป็นของอาให้มาอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ปล่อยหลานไว้นะคะ มาตักมัทฉาเสร็จ วันนี้เขามีสอนรามน้ำเพชร พาอามาด้วยนะคะ นี่หัวหน้าแก๊งของเรานะคะ คุณอาของเรานั่นเองนะคะ ไปไหนไปกันนะคนนี้น่ะ ก็ชวนกันว่าแวะไปดูสอนรามน้ำเพชรนิดนึง แต่ต้องบอกไว้ก่อนค่ะ สอนรามน้ำเพชรเรามา ไม่ได้นั่งหรอก ไม่ได้เข้าหรอก คนเยอะมากๆค่ะ ได้ข่าวว่าเก้าอี้เนาะ
นี่เหรอหลังลิเก
เก้าอี้เขามี 200 100 แล้วก็ 50 นะคะ คือถูกจองหมดไปตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดจองนั่นเองนะ แต่เรามาเราก็เข้าข้างหลังเลยนะคะ พ่อบ้านก็ไปส่องๆข้างหลัง สอนรามเขากำลังแต่งตัวกันอยู่เนาะ เบนก็เลยไปดูบรรยากาศข้างหน้าเวทีนะคะ หน้าเขาเรียกอะไรนะ หน้าโรงลิเกละกันเนาะ หน้าโรงลิเก คนแน่นแบบนี้เลยค่ะ คนที่จองเก้าอี้ไม่ทันก็มานั่งรอกันแบบนี้แบบเยอะมาก เราก็ไม่ไหวที่จะเบียดเสียดละค่ะ ก็เลยกลับออกมารับหลานชายกลับบ้าน เช้ามายังออกหาเลาะหาเซิ่นกันต่อนะคะ สองผู้เฒ่าไม่ยอมแพ้นะ วันนี้กลับบ้านรอบนี้บอกเลยคุ้มมากๆ เพราะว่าอะไร ไปทั้งแบบว่าเขามีงานบุญเดือน 3 วัดหนองขุนชาติอันนี้อาบอกว่าวันนี้เขามีงานแห่นะ
ไก่ย่างที่ดังที่สุดในเนินเพิ่ม
เขามีขบวนแห่เราก็มาเลยสิจ๊ะ
ไก่ย่างร้านนี้คือดังที่สุดในเนินเพิ่ม
แวะมาสั่งไก่ก่อนเพื่อนของพ่อบ้านนั่นเองนะคะ
แม่ค้าสุดยอดใจดี มีข้าวหลามด้วยซ้ำข้าวหลาม
ไก่ย่างเนินเพิ่มขึ้นชื่อรือชา
ไปซื้อของตลาด
<laughs> คืออร่อยจริง ร้านเขาอร่อยจริงนะคะ
เมื่อกี้
ก็แวะมาสั่งไก่ไว้ก่อน เพราะว่าเบนจะกินส้มตำตอนบ่ายนะ หลังจากนั้นเราก็ไปต่อกันเลยค่ะ เดินทางไปสู่หนองช้างนั่นเอง ก็จะไปดูขบวนแห่นี่แหละ เพราะอาบอกว่าวันนี้เขามีขบวนแห่นะคะ เราก็จะมาดูขบวนแห่เนาะ แต่วันนี้ก็มาแบบ ตื่นสายกันนะน้ำไม่อาบหน้าไม่ล้างกันเลยนะสองผู้เฒ่าเรานะคะ มาถึงขบวนแห่เริ่มพอดีค่ะ9โมงเป๊ะนะคะ ขบวนแห่ก็เริ่มสวยงามกันทั้งนั้นเลย แต่ว่าขบวนแห่มันเยอะมากๆ มันมีแบบว่าทุกอำเภอในจังหวัดอุทัยธานีนะทุกอำเภอทุกตำบลอย่างเงี้ยเขาก็จัดขบวนแห่แต่งรถแต่งอะไรมาประกวดแข่งขันกันอย่างนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเยอะมากๆเลยเบนก็เลยขอแยกออกไปเป็นอีก EP 1ไว้ให้แล้วกันนะคะสำหรับงานบุญเดือน3วัดหนองคุณชาติปี 2525 ในเรื่องของขบวนแห่นะ เดี๋ยวเบนจะแยกออกไปอีก EP 1แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันสวยงามแทบไม่อยากจะตัดเลยนะคะ วันนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูเป็นน้ำจิ้มนิดๆหน่อยๆละกันนะคะ ส่วน EP เต็มๆของขบวนแห่เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเอามาลงทิ้งไว้เนาะไว้ดูว่าแบบนี่ปี 2025 เราไปทันขบวนแห่อะไรแบบนี้นะ หลังจากดูขบวนแห่เสร็จแล้วนี่ หัวใจหลักของเราในการกลับบ้านรอบนี้อยู่ที่นี่ค่ะ เราจะมาทาสีห้องนั่นเองนะคะ <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าทาสีจะแบบว่านิดเดียวอะหัวใจหลักจะนิดเดียวนะคะ นอกนั้นจะเที่ยวหาเลาะหาเสิร์นกันมากกว่านะ อันนี้ฝ้าสวยงามไหมล่ะ สวยงามนะ ฝีมือเราสองคนนะคะ คือเหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยมากๆเลย เพราะว่าทำไม่เป็นนะคะ มือสมัครเล่นกันทั้งนั้นเลย ก็ทำตอนจบตอนเสร็จไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ ตกเย็นวันนี้หลานชายไม่ไปนะคะ เพราะว่าเป็นคืนวันอาทิตย์นะ จริงๆเขาอยากไปแหละ แต่เราไม่ให้ไปนะคะ เพราะว่าวันจันทร์เขาต้องไปเรียนเนาะ แต่พาแม่กับอามาดูลิเกนะคะ ก็ทิ้งคนแก่ไว้ที่โรงลิเกค่ะ แล้วเราก็มาดูเขาแข่งบอลนะคะ มาเชียร์บอล มาเชียร์น้องชายนั่นเองแต่ตกรอบนะ ก็เลยคืนสุดท้ายเบนก็เลยไม่ได้มานะ เพราะน้องชายตกรอบแล้วก็ไม่รู้จะมาดูอะไรนะคะ ก็มีแม่กับอานั่นแหละเขามา เที่ยงคืนครึ่งทุกคนกลับมาที่จะมาตามแม่กับอาที่โรงลิเกนะคะ อันนี้ข้างๆโรงลิเกที่เขาตั้งลิเกนะคะ แต่แม่กับอาบอกว่าขอดูให้จบก่อนใกล้จะจบแล้วนะคะอ่ะไหนๆก็ไหนๆเนาะ นานๆทีจะได้พาพวกเขามาเที่ยวนะคะ เบนก็เลยปล่อยให้เขาดูลิเกจนจบกันไปเลยละกัน ก็เลยพากันมาไหว้พระตอนเที่ยงคืนครึ่งนะคะ เสร็จจากคืนนั้นแล้วเช้ามาจะกลับว่างั้นนะคะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับนะทุกคน เพราะว่าน้าแตงจะเก็บถั่วนะก็เลยบอกว่าก่อนกลับไปเก็บเอาถั่วไปกินละกัน เพราะว่าเบนจะฝากถั่วไปให้แม่ที่ศรีสะเกษนะคะ ก็แม่เขาก็เลยบอกว่าอยากได้แบบว่าให้เอาไปแบบสดๆหน่อย แม่เขาจะได้กินอร่อยนะคะ อาก็เลยพามาเก็บนะคะ แต่น้าแตงเขาก็จะเกี่ยวอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราจะกลับก่อนนะเขาก็เลยบอกว่าไปเด็ดเอาเลยที่แปลงนะคะ อยากได้เท่าไหร่ไปเด็ดเอาเลย ก็ต้องขอบคุณนาด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้าแตงด้วยสำหรับวันนี้ให้มาเก็บถั่วเนาะ ถั่วแปลงนี้เบนก็มาเก็บแล้วปีก่อนนู้นเบนก็เคยมาเก็บนะคะ ปีนี้มาแบบตกใจมากเลยทำไมหญ้ามันเยอะอะไรขนาดนี้นะ มีหน้าละน้าบ่นนะคะ เห็นอ้าบอกว่าน้าบ่นว่าเครียดนะคะ ถั่ว คือถ้าหญ้าเยอะเม็ดเขาก็จะไม่เต่งเท่าที่ควรนั่นเองนะคะ เพราะว่าหญ้าจะแย่งอาหารไปจากถั่วเนาะ ดูสิหญ้าเยอะมากๆทั้งแปลงหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ ถั่วก็เลยแบบถามว่าเต่งไหมมันก็เต่งแต่มันควรเต่งกว่านี้เนาะ
ทีมงานเกี่ยวถั่ว
มันควรเต่งกว่านี้ คนที่ทำถั่วเขาก็จะแบบไม่ให้มีหญ้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวถั่ว
เพื่อว่า
คุยนะ
เวลาที่เขาฉีดฮอร์โมนมันก็จะได้อาหารเต็มที่อะไรประมาณนี้ ตามรอบที่เขาแบบว่าต้องทำกันเบนก็ทำไม่เป็นหรอก เพราะว่าเบนก็ไม่เคยทำนะคะเนาะ แต่รู้ว่าเวลาเขาให้ฮอร์โมนอะเวลาฉีดพ่นไปอะคือหญ้ามันก็จะได้ไม่มาแย่ง
รับจ้างเกี่ยวถั่ว
มันก็จะเอาไปเลี้ยงฝักได้แบบเต่งเต็มที่อะไรประมาณนี้ แต่ของน้ารอบนี้ปีนี้รู้สึกว่านี่มันจะต้องแบบนี้ค่ะทุกคน แต่จริงๆของน้ามันก็มีแค่ตรงที่เราเก็บนั่นแหละที่มันไม่มีหญ้าก็คือตรงนี้เลยนะ <laughs> ที่เหลือทั้งแปลง 22 ไร่ที่ย่าทำที่นาเขาทำนะคะ ก็คือหญ้าขึ้นแบบพรึบ ตามที่เห็นในภาพเลยนะคะ อันนี้พ่อบ้านเกี่ยวเบนก็มาถอนไปให้อากับแม่เขาเด็ดนะคะเนาะก็ช่วยกันนะคะ เดี๋ยวมันแดดร้อนไม่ใช่อะไรหรอก เราจะไปหาเลาะหาเสริญที่อื่นต่อนะคะ <laughs> นี่นะคะ จริงๆมันควรจะฝักนี่เรามาเลือกตรงที่มันไม่มีหญ้าไงฝักมันก็จะเต่งนิดนึงแหละเพราะว่าไม่มีอะไรมาแย่งอาหารของมันนะคะ แต่อย่างข้างหลังของอาเห็นไหมคะ 22 ไร่ที่นาเขาทำปีนี้คือเอาไม่ทันหญ้าขึ้นพรึบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจว่าปีนี้นาเขาได้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ หลังจากเก็บถั่วเสร็จให้ชมบรรยากาศกันเลยจ้า บรรยากาศที่บ้านเรานะคะ อุทัยธานีนั่นเอง เขาบอกว่าดินแดนแห่งสวิตเซอร์แลนด์ไทยแลนด์เหรอคะนะ แต่เบนไม่ได้ไปตรงจุดนั้นนะคะ เบนไม่ได้ไปตรงจุดนั้นนะ คือผ่านเฉยๆนะคะ ไม่ได้พาแวะเข้าไป ก็คือไปหาเลาะหาเสิร์นนั่นเองนะคะ แม่ก็บอกถ่ายไว้สิหนูถ่ายไว้ถ่ายไว้ภูเขา คือแม่กับเบนน่ะจะเป็นอะไรที่เหมือนกันนะ แม่กับเบนจะเหมือนกัน เบนน่ะจะเป็นคนชอบภูเขามากกว่าทะเล ทะเลไปได้แต่รู้สึกว่ามันเย็นก็จริงแต่มันเย็นแบบเหนียวตัว แต่ถ้าภูเขามันจะเย็นแบบเย็นสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย เบนก็จะชอบภูเขามากกว่าทะเลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาไปเห็นภูเขาแม่ก็จะบอกถ่ายไว้สิหนูถ่ายไว้ถ่ายไว้นู่นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมาถึงตรงนี้แม่ก็บอกถ่ายไว้ถ่ายไว้นะอาก็บอกถ่ายไว้ถ่ายไว้นี่ดูดิมันมีผึ้งขึ้นไหมมีนู่นเราก็คุยกันไปสนุกสนานนะคะ บรรยากาศก็จะแบบนี้เลยนะคะ ก็เบนก็พามาเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะคะสำหรับอุทัยธานีทริปนี้เรามาบ้านนะคะ
โน่นนี่ ท่อแล้วด้วย
บ้านเราสตอรี่ก็จะประมาณนี้บ้านนอกบ้านนานะทุกคนนะคะ
แล้วต้นไหลมัน
มันก็จะบรรยากาศแบบนี้ อันนี้เรามาก็คือจะเข้าฤดูร้อนแล้วเนาะมันก็จะแบบว่าเริ่มแห้งๆกันแล้วนะคะ
ไม่แล้วต้นไหลมันใบขาวๆดอกขาวๆเป็น
แต่ภูเขาก็ยังสวยแหละ คือคนชอบอะนะถ้าคนไม่ชอบภูเขาเขาชอบทะเลก็จะอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ
แต่นี่ไม่มีทุกที่เลยนะบ้านเรา
แต่สำหรับเบนนี้
รู้จักเปลือกอ้อยไหม
เห็นไปละ ขนาดเขาหัวโล้นไม่มีความเขียวยังมีความสวยนะคะ
รู้จัก
มันก็จะมีเสน่ห์ของมันที่แตกต่างกันออกไปเนาะ นี่เลยนะคะ นี่มาถึงจุดนี้อาบอกว่าดูซิมีผึ้งมีมิ้มมีอะไรไหม
ไอ้ตรงใบอะไรขาวๆอะนะ
จะมีได้ไงแห้งแล้งขนาดนี้มันจะไปเอาเกสรดอกไม้จากที่ไหนมานะคะ ก็นี่เลยสวยนะคะ บรรยากาศบ้านเรานะคะ อยากจะได้แบบนี้ อยากจะอยู่ใกล้ภูเขาบ้าง นะ หลังจากไปเลาะเซอะเลาะเซินกันแล้วนะคะ ไปภูเขากันแล้วตกเย็นกลับมาจากเก็บถั่วแล้วพ่อบ้านก็ยังพามาเลาะอีกนะคะ อันนี้เป็นสายคลองนะคะ ติดบ้านเราเอง ถ้าใครติดตามเบนก็จะรู้นะคะ ว่าบ้านเราแต่ก่อนก็จะมาเก็บหน่อไม้ พาหลานชายมาเก็บหน่อไม้มีคลิปเก็บหน่อไม้นะ เป็นคนชอบดองคลิปนะคะ อันนี้น้ำมันลดพ่อบ้านก็เลยบอกลงไปดูซิมันมีหอยเฮยไหมหอยเฮยหอยเฮยมีใครรู้บ้างว่าหอยเฮยคืออะไรนะคะ แต่ก่อนเบนมาอยู่แรกๆพ่อบ้านเรียกหอยเฮยหอยเฮยหอยเฮยอะไรวะอะไรเงี้ยจริงๆ ถ้าเกิดทางอีสานบ้านเบนก็จะเรียกว่าหอยเลี้ยงน้องนั่นเองนะคะเนาะหอยเลี้ยงน้องหอยกาบอะไรประมาณนี้ ก็มาเที่ยวเล่นนะคะพ่อบ้านก็บอกเดี๋ยวลองไปดูที่มันมีสันทรายมันน่าจะมีหอยนะ นางบอกนะคะ ก็พากันเลาะเซินมาเรื่อยแหละตามภาษาสองผู้เฒ่านะคะ มาก็มาเห็นเถาอะไรนะบอระเพ็ดเนาะก็คิดถึงอาเลยนะ เพราะว่าอาที่เสียไปชอบไปตัดบอระเพ็ดมากินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะกินเป็นยานั่นแหละนะคะ นี่เลยปลาไม่มีหรอกค่ะน่าจะเขาน่าชาวบ้านน่าจะมาจับไปหมดแล้วนะคะ นางก็มา หาเซาะหาเซินหา เดินดูไปอย่างนั้นแหละทุกคนเพื่อจะมีหอยเฮยหอยเลี้ยงน้องนั่นเองนะคะ เพื่อจะมีหอยเฮยไปให้ผัดนะ <laughs> ไม่มีน้ำเลยนะคะพอบ้านมาถึงก็นี่เลยเอามือควานหาเด็กบ้านหินของเราก็จะประมาณนี้นะพ่อบ้านใจกล้าของเบนนะคะ ชอบพาหาเลาะหาเซินนะคะ ไม่หาหน่อไม้ก็จะพาไปหาโน้นคือกลับบ้านนางไม่อยู่เฉยหรอกกลับบ้านนางจะต้องมีเรื่องให้ทำไปนู่นไปนี่พาไปนู่นไปนี่นะคะ คือความชอบอะเนาะเด็กบ้านนอกก็อย่างนี้แหละนะคะ เบนเองก็จะชอบสไตล์แบบบ้านๆมันเบนรู้สึกว่ามันสบายหูสบายตามันสบายใจดีนะคะ เราอยู่แต่ในเมืองมากๆใช่ปะเวลากลับบ้านต่างจังหวัดเราก็จะไปอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผักถ้าใครจำได้นะคะ รอบที่แล้วนู่นที่เบนกลับไปเบนก็เคยมีคลิปนะคะ ที่ลงไว้ว่าเบนตัดยางรถยนต์มาทำกระถางต้นไม้นี่แหละนะคะ ผลงานยางรถยนต์ที่เราตัดไว้นะคะ เรากลับไม่ได้ เพราะเราไม่สามารถที่จะกลับได้เราไม่มีแรงนะ ก็ตัดเอาแค่นั้นนะคะ แม่ก็มาปลูกพริกใส่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแปลงผักของแม่นะคะ เพื่อนๆค่ะ มองให้เป็นแปลงผักนะคะ เพื่อนรู้ไหมว่ามันคือแปลงอะไร เห็นฝักมันไหมเห็นฝักมันไหม <laughs> นี่เลยนะคะ แม่บอกนี่มันแปลงผักแม่นะ ตอนแรกผู้ใหญ่จะเอารถมาเกตออกแล้วให้มันโล่งนะคะ แม่บอกยังเก็บฝักกินไม่หมดนะคะ เขาก็เลยต้องเหลือไว้ อันนี้แปลงผักแม่นะ ตรงนี้ก็เป็นกล้วยที่บ้านปลูกกอเดียว มีกอสองกอนี้ค่ะ แต่รอบนี้พ่อเขาคุยเลยนะว่า มีทั้งหมด 7 เครือนะคะ ออกพร้อมกันเลย 7 เครือแล้วมีจะออกอีก 2 เครือนะคะ เพราะฉะนั้นกินไม่ทันแน่ๆนะ นี่แหละบ้านเราสตอรี่ by .tonbanhin family นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ